โซนนี้คือฐานน้ำผักปั่นนะคะ จากอุทยาน Boonniyom ตอนนี้ก็เป็นหน้าเจนะคะ ก็จะมีผักหลากหลายของเรานี่เป็นน้ำผักปั่น มีน้ำผักปั่น มีน้ำผลไม้ปั่น มีน้ำขมิ้น มีน้ำ อะไรนะมะขามป้อม มีหลายอย่างค่ะ มีหลายอย่างไม่เหมือนที่อื่นนะคะ ของเรานี่จะมีส่วนมากจะเป็นสมุนไพรค่ะ จะเน้นเรื่องสมุนไพรนะคะแผนกหั่นเตรียมแผนกหั่นเตรียมก็จะมีพวกคั้นมะนาว หั่นมะละกอ ปอกมะละกอ ปอกบีทรูท เน้นก็คือผักรวมค่ะ ผักรวมนี่เราจะเก็บมาจากสวนเราเลยนะคะ เป็นไม่ได้ซื้อค่ะทุกอย่าง ไม่ได้ฉีดยานะคะ เป็นผักปลอดสารพิษนะคะ ส่วนมากจะเป็นผักป่าที่ในสวนเราอะค่ะ ลูกค้าที่ประจำนะคะ เขาจะรู้กันว่า ต้องเอาภาชนะมาใส่ เขาจะได้ส่วนลด ถ้าสมมติว่าขวดนึงเขาจะได้ส่วนลด5 บาทอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เอามา10 ขวดเขาก็ได้ลดไปแล้ว50 บาทใช่ไหมคะ ก็มีเยอะอยู่ค่ะ มีลูกค้าประจำ เนี่ยค่ะ ถ้าลูกค้าไม่ประจำเขายังไม่รู้แล้วก็ ต้องบอกเขาค่ะ วันหลังเขาก็จะเอาขวดมาค่ะ <laughs>